สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อน ครูจินดาเลยมาชวนเพื่อนๆทำเมนูลอดช่องสิงคโปร์ไว้ทานกันค่ะ วันนี้นอกจากจะบอกสูตรและวิธีทำอย่างละเอียดแล้ว ครูยังนำเคล็ดลับวิธีการทำอย่างไรให้แป้งลอดช่องสิงคโปร์ของเรามีความนุ่มเหนียวหนุบหนับ
ตอนนำไปต้มเส้นไม่ขาดหักงอ
และวิธีการตัดแป้งเพื่อให้ได้ตัวลอดช่องสิงคโปร์สวยงาม ที่สำคัญไม่ติดกันมาฝากด้วยค่ะ วันนี้ครูจะทำเส้นสีเขียวธรรมชาติจากใบเตยค่ะ ขั้นตอนแรกมาเตรียมคั้นน้ำใบเตยกันค่ะ เลือกใบเตยสดมาล้างให้สะอาด จากนั้นนำมาหั่นซอยเป็นท่อนๆ เพื่อสะดวกในการนำไปตำหรือนำไปปั่น วันนี้ครูจะใช้วิธีการตำด้วยครกค่ะ เมื่อซอยใบเตยเสร็จแล้วนำไปใส่ครก จากนั้นใช้สากตำตำตำให้ละเอียดค่ะ ตำต่อไปจนใบเตยแหลกได้ที่ก็ให้เติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ จากนั้นให้ใช้สากโขลกโขลกและบดขยี้เพื่อให้กลิ่นและสีของใบเตยออกมาผสมกับน้ำได้มากที่สุด โขลกจนได้ที่แล้วให้นำมากรองด้วยผ้าขาวบาง จากนั้นคั้นแรงๆเพื่อให้สีและกลิ่นของใบเตยออกมาผสมน้ำได้มากที่สุด ก็จะได้น้ำใบเตยอย่างนี้ เสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้ตกตะกอนค่ะ มาเตรียมขนุนไว้สำหรับทานกับลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ ขนุนที่นำมาทานกับลอดช่องสิงคโปร์ควรเลือกขนุนที่สุกกำลังดี เนื้อหนาไม่เละเกินไปและไม่แข็งเกินไป เพราะถ้าเนื้อเละเกินไปตอนนำไปทานกับลอดช่องจะไม่กรุบกรอบ ถ้าเนื้อแข็งเกินไปแสดงว่าขนุนยังสุกไม่ได้ที่ ความหอมและความหวานจะมีน้อย ตอนนำไปทานความอร่อยจะลดลงค่ะ ใช้มีดหั่นเนื้อขนุนให้เป็นชิ้นยาวๆเหมือนตัวลอดช่อง เพราะตอนทานจะได้เข้ากัน หรือว่าใครจะชอบหั่นแบบลูกเต๋าก็ได้ ตอนนี้เราหั่นเสร็จแล้วก็วางพักไว้ จากนั้นไปเตรียมทำน้ำเชื่อมกันเลยค่ะ นำน้ำสะอาดมาใส่ในหม้อ 500 กรัม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว 500 กรัม จากนั้นใช้ช้อนคนเพื่อให้น้ำตาลละลาย พับใบเตยใส่ลงไป 4 ใบเพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำเชื่อม วิธีพับใบเตยไม่ให้หลุดตอนต้มคือพับทบกันอย่างนี้ เหลือส่วนหางไว้ยาวหน่อย ดึงส่วนหางไขว้พันและอ้อมกลับมาด้านหลัง จากนั้นสอดส่วนหางที่เหลือมาจากด้านหลัง และดึงให้แน่นแบบนี้ จะทำให้ตอนนำใบเตยไปต้มไม่หลุดง่ายค่ะ ก่อนนำไปใส่ในน้ำเชื่อมเพื่อนำไปต้มให้ขยำและบิดใบเตยให้ช้ำ เพื่อให้ความหอมจากใบเตยออกมาผสมกับน้ำเยอะๆ น้ำเชื่อมของเราจะได้กลิ่นหอมน่ารับประทานค่ะ จากนั้นใส่ลงไปในหม้อน้ำเชื่อมเพื่อเตรียมนำไปต้มได้เลยค่ะ นำน้ำเชื่อมไปตั้งไฟ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงเพื่อเคี่ยวน้ำเชื่อม และใช้ช้อนคนตลอดเพื่อให้น้ำตาลละลาย เคี่ยวต่อไปจนน้ำตาลละลายหมดและได้กลิ่นหอมจากใบเตย เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนน้ำเชื่อมเดือดขึ้นฟองขาวละเอียดอย่างนี้ ใช้เวลาเคี่ยวประมาณ 10-15 นาทีค่ะ จากนั้นลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน และใช้เวลาเคี่ยวต่ออีกประมาณ 10 นาที เพื่อให้น้ำเชื่อมมีกลิ่นหอมจากใบเตย สีสวย เข้มข้นและหนืดได้ที่ เมื่อเคี่ยวน้ำเชื่อมจนหนืดได้ที่แล้วก็ปิดไฟ ยกลงมากรองด้วยผ้าขาวบาง และพักไว้ให้เย็นค่ะ เตรียมกะทิไว้ทานกับลอดช่องสิงคโปร์กันค่ะ วันนี้ครูใช้กะทิกล่อง 750 กรัม ใครชอบกะทิเยอะก็เตรียมไว้เยอะๆ ใครชอบทานน้อยก็ทำน้อยๆ อันนี้เอาตามความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ นำกะทิมาใส่ในหม้อและนำไปตั้งไฟ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา ใช้ช้อนคนเพื่อให้เกลือละลายเข้าผสมกับน้ำกะทิ รอจนกะทิเริ่มร้อนเดือดขอบหม้อพอประมาณนี้ ไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ เพราะเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน ขนมจะไม่น่าทานค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟยกลงนำมาพักไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้เตรียมขนุน น้ำกะทิ และน้ำเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปมาเตรียมนวดแป้งเพื่อทำลอดช่องสิงคโปร์กันค่ะ ครูใช้แป้งมันสำหรับทำเส้นลอดช่อง 300 กรัม นำมาใส่ในชามผสมแป้งใช้ช้อนแหวกแป้งให้เป็นหลุมเพื่อเตรียมไว้ใส่น้ำร้อนแบบนี้ และอีก 100 กรัมเตรียมไว้เป็นแป้งนวลใช้สำหรับเติมตอนนวดแป้งถ้าแป้งของเราแฉะเกินไป และไว้โรยตอนตัดเส้นลอดช่องเพื่อป้องกันไม่ให้เส้นลอดช่องติดกัน นำน้ำใบเตยเข้มข้นที่เราคั้นไว้ตอนแรกมาวางเตรียมไว้ น้ำใบเตยนี้ครูนำไปแช่เย็นเพื่อให้ตกตะกอนและช้อนเอาน้ำด้านบนทิ้ง จะได้น้ำใบเตยเข้มข้น 50 กรัม และนำมาวางพักไว้ที่อุณหภูมิห้อง เพื่อคลายความเย็นเพราะถ้าน้ำใบเตยเย็นมากไปตอนนำไปเทลงในแป้งผสมกับน้ำเดือด ความร้อนของน้ำลดลงทำให้แป้งเหลวไม่จับตัวกันเป็นก้อนนำมานวดและตัดเป็นตัวขนมไม่ได้ ถ้าใครกลัวว่าสีของเส้นลอดช่องจะไม่เข้ม หรือต้องการให้ได้สีเข้มเข้มกว่านี้ สามารถเติมสีผสมอาหาร สีเขียวแก่ สีเขียวใบไม้ลงไปในน้ำใบเตยได้ค่ะ นำน้ำสะอาดไปต้มให้เดือด ขั้นตอนนี้สำคัญมาก ขอย้ำนะคะ ต้องให้น้ำเดือดพล่านเท่านั้น ถ้าน้ำเดือดไม่ได้ที่ความร้อนไม่ถึง นำมาใส่ในแป้ง แป้งส่วนที่โดนน้ำจะไม่สุก แป้งจะเหลว ไม่ยืดหยุ่น ตอนนวดเพื่อรวมผสมกับแป้งส่วนที่ไม่โดนน้ำจะไม่จับตัวกันเป็นก้อน นำไปปั้นและรีดเพื่อตัดแป้งเป็นเส้นไม่ได้
เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วให้ตักมาใส่ลงในแป้งที่เราทำหลุมเตรียมไว้ สลับกับใส่น้ำตะกอนใบเตยลงไป ใช้ช้อนหรือพายคนแป้งเพื่อให้แป้งส่วนที่โดนน้ำร้อนจับตัวกับแป้งส่วนที่ไม่โดนน้ำร้อน เป็นการช่วยให้สามารถใช้มือลงไปนวดขยำแป้งได้
เมื่อความร้อนลดลงก็ใช้มือนวด
ให้แป้งโดนน้ำร้อนและน้ำใบเตยสม่ำเสมอกัน
แป้งจะได้นุ่มหนึบ และสีเขียวของใบเตยเข้าผสมกับเนื้อแป้งสม่ำเสมอกัน ถ้าน้ำร้อนที่ใส่ลงไปตอนนวดแป้งครั้งแรกน้อยเกินไป นวดแล้วแป้งยังไม่จับตัวกันเป็นก้อน ก็ให้เติมน้ำร้อนลงไปอีกค่ะ เมื่อเติมน้ำร้อนลงไปแล้วก็ให้กวาดแป้งส่วนที่ไม่โดนน้ำร้อนไปปิดกับส่วนที่โดนน้ำร้อน จากนั้นใช้มือนวดแบบเร็วๆเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความเร็วและเทคนิคส่วนตัวเข้าช่วยค่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจให้ใช้ช้อนหรือพายคนแป้งเพื่อให้ความร้อนลดลง ก่อนจะใช้มือนวดดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ครูนวดแป้งมาประมาณ 10 นาทีแล้ว ปรากฏว่าแป้งของครูเหลว เหนียวติดมือไปนิดนึง ยังไม่พอดี ครูจึงต้องเติมแป้งนวลและนวดต่อค่ะ ในการเติมแป้งนวลก็ไม่ให้ใส่ทีเดียวเยอะๆนะคะ ให้ทยอยใส่และสังเกตไป ถ้านวดแล้วแป้งยังเหลวติดมือ ก็ให้ทยอยเติมแป้งนวลลงไป จากนั้นก็นวดต่อไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความพยายามนิดนึง รวมทั้งมือและภาชนะของเราจะเลอะแป้งไปนิดนะคะ ใครนวดแป้งลอดช่องสิงคโปร์แล้วไม่เลอะเลย แสดงว่าเก่งมาก ครูยอมรับเลยค่ะ ครูใช้เวลานวดแป้งและแก้ไขไม่ให้แป้งเหลวเกินไปเพิ่มอีก 5 นาที รวมเวลาทั้งหมดที่ครูใช้นวดแป้ง 15 นาทีค่ะ
นวดจนให้เนื้อแป้งมีความเหนียว นุ่ม หนืด ลองดึงแป้งดูไม่ขาดแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ตอนนี้เรานวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาตัดแบ่งแป้งเพื่อทำเป็นตัวลอดช่องสิงคโปร์กันเลยค่ะ นำแป้งนวลมาโรยบนเขียงที่ใช้รองตัดแป้ง เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดเขียงและให้ตัดง่ายค่ะ จากนั้นแบ่งแป้งออกมาและนำมาคลึงให้เป็นก้อนยาวรีแบบนี้ วางแป้งลงบนเขียง ใช้ไม้รีดแป้งให้บางเป็นแผ่น ครูเคยเห็นญาติผู้ใหญ่ของครูใช้ขวดกลมๆรีดแป้งแทนไม้รีดแป้งได้นะคะ พยายามรีดแป้งให้เป็นแผ่นบางๆนะคะ ลอดช่องสิงคโปร์ของเราจะได้มีเส้นสวยๆน่าทาน ตอนรีดให้คอยสังเกต ถ้าแป้งติดกับเขียงหรือไม้รีดแป้ง ก็ให้โรยแป้งนวลลงไปค่ะ เมื่อรีดจนแป้งบางได้ที่แล้วเรามาตัดแบ่งแป้งกันเลยค่ะ ครูจะตัดแบ่งแป้งแบบนี้ก่อนเพื่อสะดวกในการตัดซอยเป็นเส้นเล็กๆค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งของเราติดกัน ในขั้นตอนการตัดแป้งก็พยายามโรยด้วยแป้งนวลหรือคลุกแป้งนวลไว้ตลอด จากนั้นนำแป้งมาตัดซอยเป็นเส้นบางๆ ไม่ต้องตัดให้กว้างเกินนะคะ แค่ประมาณนี้ก็พอค่ะ เพราะตอนนำไปต้มเส้นลอดช่องจะพองและขยายใหญ่เพิ่มขึ้นค่ะ กว้างประมาณนี้ครูว่ากำลังดีค่ะ หั่นซอยบางๆนะคะ หั่นเสร็จแต่ละชิ้นให้ใช้มีดกวาดแป้งออกไปเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดกันค่ะ ล้างมีดให้สะอาดและเช็ดให้แห้งก่อนนำมาตัดแป้งเป็นเส้นๆ เพราะไม่อย่างนั้นแป้งจะติดมีด ทำให้เส้นขนมที่ได้ไม่คมสวย ตอนกำลังตัดถ้าแป้งติดมีดก็ให้ขูดออกค่ะ หมั่นโรยแป้งนวลเอาไว้เสมอเพื่อป้องกันแป้งติดกันตอนเราตัดค่ะ ตัดแป้งเสร็จแล้วให้ใช้แป้งนวลโรยและคลุกก่อนนำไปกองรวมกันค่ะ ตอนนี้ครูตัดเส้นลอดช่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เส้นสวยมาก พร้อมที่จะนำไปต้มแล้วค่ะ เอาน้ำตั้งไฟรอให้เดือด พอน้ำเดือดจัดใส่เส้นลอดช่องลงไปต้มได้เลย ใส่เส้นลอดช่องลงไปจนหมด รอนิดนึงให้ความร้อนทั่วถึง จากนั้นใช้ทัพพีคนเพื่อไม่ให้เส้นลอดช่องติดกันและไม่ให้ติดกับก้นกระทะ ใช้เวลาต้มประมาณ 5 นาที เส้นลอดช่องก็จะเริ่มลอยขึ้นมาค่ะ รอให้เส้นลอดช่องลอยขึ้นมาจนหมด จากนั้นต้มต่อไปอีกประมาณ 3-5 นาที เพื่อให้เส้นลอดช่องของเราสุกได้ที่ ตอนนี้เส้นลอดช่องลอยขึ้นมาหมดแล้ว ให้ใช้ทัพพีคนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ความร้อนกระจายทั่วถึงกัน ต้มต่อไปอีกประมาณ 3-5 นาที เพื่อให้เส้นลอดช่องสุกและนุ่มเหนียวหนึบหนับ เมื่อเส้นลอดช่องสุกก็ปิดไฟ นำมากรองด้วยกระชอนและยกออกจากน้ำร้อน เขย่าและสะบัดให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นนำไปน็อกด้วยน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ ใช้ช้อนหรือทัพพีคนเพื่อไม่ให้เส้นลอดช่องติดกันค่ะ เมื่อใช้ช้อนคนจนความร้อนลดลงแล้ว ให้ใช้มือคนอีกครั้งหนึ่งเพื่อล้างเอาแป้งนวลที่เกาะติดตัวลอดช่องออกให้หมด เพื่อเส้นลอดช่องจะเก็บได้นานไม่อืดง่าย ล้างจนแป้งนวลออกหมดแล้วก็ให้แช่น้ำเย็นต่ออีกประมาณ 5-10 นาที เพื่อให้เส้นลอดช่องเซ็ตตัวไม่อืดหรือไม่พองเพิ่มขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้เส้นลอดช่องสวยๆอย่างนี้ เดี๋ยวครูดึงให้ดูความเหนียวนุ่มหนืดนะคะ นี่ค่ะ เส้นลอดช่องเหนียวนุ่มหนืดดึงแล้วไม่ขาดค่ะ นำเส้นลอดช่องขึ้นจากน้ำเย็นและวางพักไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำ สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วให้เราตักน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในเส้นลอดช่องอย่างนี้นะคะ ใส่พอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะเกินไป ใช้ทัพพีคนให้เส้นลอดช่องโดนน้ำเชื่อมทั่วถึงกันทุกเส้น น้ำตาลในน้ำเชื่อมจะเข้าไปรัดเส้นลอดช่อง ทำให้เส้นลอดช่องไม่ดูดน้ำเพิ่มขึ้น จึงไม่พองและไม่อืดเพิ่มค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ถ้าแช่ด้วยน้ำธรรมดาเส้นลอดช่องจะดูดน้ำทำให้พองและอืดเพิ่มขึ้นค่ะ เสร็จแล้วมาตักลอดช่องสิงคโปร์เสิร์ฟกันเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไป ปริมาณความหวานก็ตามความชอบของแต่ละคนเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะในเส้นลอดช่องมีน้ำเชื่อมบางส่วนอยู่แล้ว ใส่กะทิที่เตรียมไว้เพื่อช่วยให้ขนมมีความหอมความมันเข้มข้นเพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มความหอมหวานด้วยเนื้อขนุนที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใช้ช้อนคนนิดๆเพื่อให้ขนุนเข้าผสมกับน้ำกะทิจะได้มีความหอมเพิ่มขึ้น เสร็จแล้วเติมน้ำแข็งลงไปเพื่อตอนทานจะได้เย็นชื่นใจ ใครจะใช้น้ำแข็งบดหรือน้ำแข็งใสก็ได้ค่ะ ใส่ขนุนลงไปด้านบนเพื่อเป็นท็อปปิ้งให้สวยงามค่ะ
ตอนนี้จัดเสร็จพร้อมทานแล้ว หอมกลิ่นใบเตยผสมกับกลิ่นขนุนและกลิ่นกะทิน่าทานมากๆ สูตรนี้ครูชิมแล้วเส้นนุ่มหนึบหนับไม่แข็ง มีความหวานจากน้ำเชื่อมและขนุน ผสมกับความมันและเค็มนิดๆของกะทิ รวมกันแล้วลงตัวอร่อยมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ